สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าครัวคุณยายอีกเด้อค่ะมื้อนี้คุณยายสิมาพาทำส้มผักนะคะส้มผักแบบบ้านๆเนาะมื้อนี้คุณยายมีผักอยู่3อย่างนะคะก็คือผักกาดเขียวผักกาดเขียวเขามาเฮ็ดผักกาดดองนะคะผักกาดเขียวอันนี้มันสิรสจัดนะคะก็มีผักกาดกะหล่ำห่อนะคะกะหล่ำห่อกะหล่ำห่อนี่สิมีรสออกหวานนิดหน่อยนะคะ คนก็สิเนาะนิยมกินแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีต้นหอม หอมแดง หอมขาวนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าผู้ใดอยากกินส้มผักหยังเนาะ แต่ว่าวิธีการเฮ็ดส้มผักเนี่ยมันก็สิเฮ็ดคล้ายๆกันนะคะ ก็ส้มผักเสียนส้มผักแป้นแล้วก็สิมาเอาไอ้มะเขือเปราะหั่นใส่นำก็ได้นะคะ เพราะว่าการเฮ็ดส้มผักนี่มันก็เฮาก็จำมาจากรุ่นแม่เฮาอีกเที่ยหนึ่งเนาะ การเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบใด คุณยายสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ว่ามื้อนี้คุณยายสิเฮ็ดส้มผักแบบใดเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกคุณยายก็สิมา ล้างผักก่อนเด้อค่ะล้างผักก่อนสิเอาผักนี่ไปผึ่งแดดให้สลบก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าผักกาดเขียวนี่มันสิแข็งนะคะ เดี๋ยวล้างผักก่อนเนาะ ล้างผักเราก็หั่นออกค่ะ หั่นออกเป็น ชิ้นแบบนี้เลย แช่ไว้เนาะค่ะแช่ผักให้สะอาดเลยค่ะเลยค่ะ บางเที่ย เขาเจ้าเก็บมาจากสวนมันก็สิมีแมงมีมดเนาะมี ปุ๋ยมี ดินทรายเกาะอยู่นะคะเราก็แช่ไว้จัก ประมาณ 2-3 นาทีพู้นล่ะค่ะค่ะอันนี้ก็ล้างให้สะอาดเลยเด้อค่ะ แล้วก็เอาไปผึ่งให้มัน สลบแดดก่อนเนาะเขาเอิ้น ก็ใบใดแก่ก็ตัดริบๆออกจั่งซี้เด้อค่ะ ริบๆออก นี่ค่ะ ตัดออกจั่งซี้ก่อนแล้วก็ไปผึ่งจักหน่อย ให้มันพอสลบ เราก็บ่ต้องตัดออกหลาย บางคนก็มักกินแต่ก้านผักเดะกินแต่ก้านผัก แต่ว่าคุณยายก็สิตัดออกจักหน่อยนะคะ เพราะว่าก้านผักนี่เราก็ บ่ค่อยกินปานใดเนาะ ส่วนมากก็สิกินกรอบๆกรุบๆนี่แหละค่ะ เราก็ไปผึ่งแดดจักหน่อยให้มันสลบ ค่ะคันล้างรอบแรกแล้วเนาะเฮาก็ได้แบบนี้ตัดใบแก่ๆมันก็ตัดออกนะคะถ้าใบอ่อนๆก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าใบแก่ๆเฮาก็พยายามตัดออกแล้วเอาแต่ก้านมันแบบนี้มันสิกรุบๆกรอบๆนะคะเวลานั่นแล้วส่วนมากบางคนก็กินใบได้แต่ว่าอันนี้ คุณยายสิเอาตั้งแต่ก้านมันเนาะไปคั้นส้มต่อไปเฮาก็ล้างอีก2น้ำค่ะเพื่อความสะอาด แล้วจึงนำไปผึ่งแดดเนาะ นี่เด้อค่ะก็เอาน้ำมาผึ่งแดดไว้ ให้ผักเฮาสลบก่อนคือผักมันนิ่มก่อนจึงเอาไปคั้นเด้อค่ะ เพราะว่า ถ้ามันบ่นิ่มแล้วมันสิแข็งบ่เข้ากับเกลือเนาะ ถ้านิ่มแล้วมันก็สิคั้นง่ายเฮ็ดให้ความขมของมันลดลงนำนะคะ กะหล่ำเฮานี่ก็สิหั่นเป็นซี่เลยค่ะเป็นสี่ส่วนเนาะ กะหล่ำหั่นเป็นสี่ส่วนแล้วเอาไปล้าง เลยค่ะ เศษของผักนี่ก็อย่าถิ่มเด้อค่ะเอาไปหมักเป็นปุ๋ยได้ หั่นเป็นซี่ เอาใส่มันออก ใส่มันออกนะคะหั่น ก็ล้าง เอาก็สิ ตัดผักแบบนี้แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะคะ เราจังเอาไปนำไปคั้นเนาะหอมนี่บ่จำเป็นต้องตัดเด้อค่ะเพราะว่าเวลาเราคั้นมันก็สิ ขาดอยู่แล้วเนาะค่ะ นุ่ม นุ่มอยู่แล้วเราคั้น เราก็แช่น้ำทิ้งไว้5 นาทีเพื่อความสะอาด ของผัก มันสิได้ร่อนดินร่อนทรายออกให้เบิดนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็สิมา หั่นผักก่อนเด้อค่ะหั่นจะประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ กะหล่ำนี่เราก็มาหั่นอีกเทื่อหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่เนาะหั่นไป มื้อนี้คุณยายก็สิใส่ มะเขือเปราะ หั่นครึ่งหนึ่งนำเด้อค่ะมะเขือเปราะลูกหนึ่งหั่นผ่าครึ่งเลย เพราะว่ามื้อนี้คุณยายอยากกิน ส้มมะเขือนำใส่มะเขือนำก็สิมีรสชาติเพิ่มขึ้น กรอบ กรุบกรอบกรุบกรอบเลยค่ะมะเขือเปราะขาวนี่แหละค่ะใครอยากได้มะเขือเหลืองก็ได้เลยค่ะ ก็หั่นลงไปมะเขือเหลือง การคั้นส้มผักบัวส้มผักหอมแล้วก็กะหล่ำห่อนี่บ่จำเป็นต้องคั้นเอาน้ำมันออกเพราะว่ากะหล่ำนี่มันสิมีรสหวานอยู่แล้ว นะคะ ใส่เกลือประมาณ1กำมือก่อนเลยค่ะคั้น ประมาณ1กำมือก่อน ใส่มือคั้นเลยเด้อค่ะ มันสิได้สัมผัสเนาะ ให้ได้สัมผัสว่าเฮาคั้น มันนิ่มดีไปนะคะ คั้นให้เข้าเกลือเข้ากับเนื้อผักเลยเด้อค่ะ คั้นเลย บ่ต้องย้านมันเจ็บเด้อค่ะ <laughs> บ่ต้องย้านมันเจ็บ คั้นเลย ใส่สองมือคั้นเลยค่ะ แล้วก็คั้นจนกว่าเกลือมันสิเข้ากับเนื้อผักดีพุ้นล่ะค่ะ จนว่าผักนิ่ม คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นจนกว่าผักสินิ่มเนาะ ปริมาณของเกลือเฮาก็กะเอาเด้อค่ะ กะเอา เพราะว่าปริมาณของเกลือเฮาบ่กำหนด เพราะว่าเวลาส้มมันส้มผักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 มื้อมันจะส้มพอดี รสส้มสินำรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่น้อยหลายมันก็ผักก็สิบ่เป็นส้มผัก มันอาจสิผักสิเน่าก็ได้ค่ะ ถ้าเฮาใส่เกลือน้อยหลายเนาะ ผักก็อาจสิเน่าก็ได้ เฮาก็เอาใส่ลิ้นแตะๆเบิ่งก็ได้ค่ะ เอาใส่ลิ้นแตะเบิ่งนิดนึง ว่ามันเกลือได้ที่ไป ถ้าจืดหลาย เดี๋ยวผักเฮาก็สิเน่า ถ้าเค็มหลายก็บ่ดีค่ะ กะเอาพอประมาณเนาะ คั้นไปเรื่อยก็โรยเกลือไปนำค่ะ ส้มผักมีหลายแบบหลายส้ม คนอีสานของเฮาก็มักถนอมอาหารด้วยการเฮ็ดส้มผักเนี่ยค่ะ รสนิยมเลย ส้มผักเสี้ยน ส้มผัก ผักกาดเขียวปี ส้มผักกะหล่ำ ส้มผักบั่ว ผักหอม มะเขือเปราะ มะเขือเหลืองนะคะ ใส่ได้เบิด คั้นจนว่ามันเป็นส้มพุ้นล่ะค่ะนี่ คั้นแห้งๆเลย บ่ต้องย้านผักเฮาแตกเฮาหัก เพราะว่ามันสิได้เข้าเนื้อนะคะ คั้นจนว่าน้ำผักมันออกพุ้นล่ะค่ะ นี่ค่ะ เอากับมือแตะเบิ่งนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แตะลิ้นนิดนึง ถ้าส้มผักอันนี้ถ้าอากาศร้อนเด้อค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ2 มื้อ ก็ได้กินแล้วค่ะ2 มื้อบ่เกิน3 มื้อก็ได้กิน มันก็สิส้มพอดี ก็เอา บักเขือลงไปคั่นน้ำค่ะบักเขือเปราะ คุณยายใส่บักเขือเปราะขาวค่ะ หั่นครึ่งนะคะ เพราะว่าคุณยายมักกินบักเขือเปราะนำ เกลือโรยบักเขือนิดนึง แล้วก็หั่นลงไปค่ะ แล้วก็คั่นลงไป คั่นลงไปนำกันเลยนะคะบักเขือก็ได้ หั่นแช่น้ำไว้ บักเขือนี่มันบ่ส้มยาก แค่คั่นใส่เกลือแค่นั้นมันก็ เปรี้ยวไปนำกันแล้วค่ะ บักเขือเราก็คั่นลงไปนำกันเลยเด้อค่ะ บักเขือมันบ่เปรี้ยวยากดอกบักเขือบางเที่ยคุณยายก็คั่นแต่บักเขือใส่ต้นหอมก็พอเพราะว่าคุณยายมักกินบักเขือเปราะ นี่ค่ะก็บีบให้มันเข้ากับเกลือ แค่นี้เอง ไผสิใส่บักเขือเหลืองก็ได้เลยค่ะบักเขือคืนบ้านเฮาน่ะเนาะเฮาก็บีบให้มันเข้ากับเกลือแบบนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิใส่น้ำข้าวม่าเด้อค่ะ น้ำข้าวม่า น้ำที่เฮาแช่ข้าวไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ก็รินลงไปเนาะรินลงไป น้ำข้าวม่าเฮ็ดให้ไอ้ ส้มผักเฮาส้มได้รสชาติ ผู้ใดอยากมักนัวมักนั่นก็ใส่ ผงนัวจักหน่อยผงชูรสนิดนึงนะคะ ผงชูรสนิดนึงเนาะ ก็ข้าวเหนียวโรยหน้า ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งแล้วเฮาก็ตั้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็เอามาโรยหน้า โรยหน้าไว้ให้มัน เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีกค่ะเฮาก็บ่ต้องใส่หลายประมาณ กะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเฮาใส่หลายมันก็เหนียวเนาะ แค่น้ำซาวข้าวบางคนก็บ่ใส่ ข้าวเหนียวก็ได้คันผู้ใดบ่มักใส่ข้าวเหนียวก็แค่น้ำซาวข้าวมันก็เปรี้ยวแล้วค่ะ มันก็ส้มแล้ว นะคะ เฮาก็สิถิ่มไว้ประมาณ 3 มื้อก็ได้กินแล้วค่ะ ส้มผัก ส้มผักกาด ส้มผักกะหล่ำ กะหล่ำห่อ กับผักหอมบัว ตามด้วยมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะขาวนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว คันผู้ใดมักคลิปส้มผักของคุณยายมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวคุณยาย เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายได้มาเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ชมอีกเด้อค่ะ มื้อนี้คุณยายก็ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะ หวัดดีค่ะ